น้ำเข้ามาได้แต่เที่ยวพอดี แต่เย้าพอดี วางเลยก็ โอ้ ไข่บ่มี ฮะ ไข่บ่มี เอาหยังอันนี้ เดี๋ยวน้องไข่ยังเอาบ่ เอาหนังไก่อะลูก เออ หนังไก่มา
80 บาทครับ
เสื้อกางเกงมาให้ดูได้เลย เอาตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้เลยนะ
หุ่นหน่อยคิดฮอดบ้านนะครับเด้อ หุ่นหน่อยคิดฮอดบ้านครับ หุ่นหน่อยคิดฮอดบ้านเด้อ
วันนี้นะคะ สามหลอด 100 เดียวเท่านั้นลูกค้า วันนี้สามหลอด
บอล
นะคะ
ผักมาจ้า สามอย่างนี่ค่ะ จ้า ลูกค้าจ้า อันนั้นจ้า ปลาดุกปลาจ้า 100 เดียว ร้อยละ 100 อันนี้กล่องละ 50 บาทจ้า นี่ 100
บวงหน่อยบ่
ปูว่าตัวใหญ่ เพราะว่ามันตัวละ ข่อยเอามาตัวละ 20 กว่าบาท อันนั้นแม่ตัวละ เบิ่งยังไงตัวแม่ลูก ปูว่าตัวนี้เพราะว่าเขาคัดมาแล้ว คัดเอาแต่ตัวหัวตัวโต
อันนี้เกลือ ไอ้ปลาดุกน้อยกะละมังละ 100 ไอ้ ค่าน้ำจืดจ้ะ กะละมังละ 100 จ้ะ ให้ตัวให้ อันละ 100 ค่ะพี่ เฮ็ดปิ้งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดย่างได้ อันละ 100 จ้ะ ปลาค่อขีดละ 15 บาทจ้ะ ก็ได้ จ้า ปลาดุกเลย เป็นปลาดุกน้ำจืดกะละมังละ 100 จ้า จ้า เอาเลยค่ะ
นี่ระดับคนเสือดอนนะตัวนี้ รับเสือดอนมากเลย
เอาใช้บ้านกันแล้วที่นี่มันก็หมดสิ
ทางนวดสาขาสอง
ม่วงหน่อยเด้
เรียกเลยค่ะ เรียกเลยจ้า
ย่านาง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้คือเก่าครับ สำหรับช่องบ่าวพิศ ศรีสะเกษนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่นะครับ สำหรับช่องบ่าวพิศ ศรีสะเกษ มื้อนี้กลับมาจากตลาดนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ